ศิวรักษ์เทศสูงเนิน กัปตันทีมชาติไทยในยุคของนิชิโนะ หากพูดถึงนักฟุตบอลไทยในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ต้องบอกว่าเรามีผู้รักษาประตูฝีมือดีอยู่หลายคนเลยทีเดียว และหนึ่งในนั้นก็ต้องมีเจ้าแชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินอยู่ด้วย ศิวรักษ์ย้ายมาร่วมทัพบุรีรัมย์ในปี 2553 เขายึดตำแหน่งประตูมือหนึ่งของทีมมาโดยตลอด ผลงานที่โดดเด่นเคยช่วยให้บุรีรัมย์เจอกับทีมบริสเบนโรอาจากออสเตรเลียในศึก AFC Champions League รอบเพย์ออฟเมื่อปี 2556 โดยในนัดนี้ทั้งสองทีมเล่นกันไปจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษยังทำอะไรกันไม่ได้ เสมอกันอยู่0-0 ต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษ ศิวรักษ์โชว์ฟอร์มเซฟลูกโทษ 3 ลูกติดต่อกันทำให้ทีมเอาชนะไปได้ 3-0 ช่วยให้ทีมผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จ หรือแม้แต่ไทยลีกในฤดูกาลล่าสุด ศิวรักษ์ก็ลงเล่นในลีกครบ 30 นัด และสามารถเก็บคลีนชีทได้ถึง 14 นัดทำให้เขาเป็นผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีทมากที่สุดในลีกในปีนั้น ตลอดระยะเวลาที่เขาค้าแข้งอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ศิวรักษ์มีส่วนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ต่างๆมากมายเช่น แชมป์ไทยลีก 6 สมัย แชมป์ไทย FA คัพ 5 สมัย แชมป์ลีกคัพ 5 สมัย แชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนส์คัพ 1 สมัย แชมป์ถ้วยพระราชทานก 4 สมัย แชมป์แม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ 2 สมัย ส่วนในระดับทีมชาติ ศิวรักษ์เคยได้แชมป์เหรียญทองซีเกมในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี เมื่อตอนปี 2550 และแชมป์ชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพในปี 2560 ในชื่อทีมชาตินั้น ศิวรักษ์มีชื่อบ้างไม่มีชื่อบ้าง เขาเลยดูไม่ค่อยมีความสำเร็จอะไรมากนักในระดับชาติ และในทีมชาติก็มีทั้งกวินธรรมสัจจานันท์และสินทวีชัยหทัยรัตนกุล สองผู้รักษาประตูดีเป็นมือหนึ่งและมือสองอยู่แล้ว แต่ในระดับสโมสรนั้นศิวรักษ์ยังโชว์ฟอร์มได้ดีกับบุรีรัมย์ต้นสังกัดได้อย่างต่อเนื่องมาตลอด ทั้งในไทยลีกและในศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชีย ต่อมากวินย้ายไปร่วมทัพ OS ลูเวนทีมในลีกรองของเบลเยียม และสินทวีชัยประกาศเลิกเล่นทีมชาติทำให้หลายคนคาดว่าศิวรักษ์น่าจะได้รับโอกาสในทีมชาติมากขึ้น ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน AFF Suzuki Cup ปี 2018 ทีมชาติไทยมีโค้ชมิโลวาน ลายวัตคุมทัพก็ได้เรียกเจ้าแชมป์มาติดทีมชุดนี้ด้วย ซึ่งแฟนบอลก็คาดหวังว่าในตำแหน่งผู้รักษาประตูศิวรักษ์ต้องแย่งมือหนึ่งกับฉัตรชัยบุตรพรหม ศิวรักษ์ได้ลงเป็นมือหนึ่งให้กับทีมชาติไทยในนัดแรกๆของรายการชิงแชมป์อาเซียน แต่หลังจากนั้นก็โดนฉัตรชัยบุตรพรหมยึดตำแหน่งไป แต่รายการนี้ทีมชาติไทยไปไม่ถึงดวงดาว จบเส้นทางไว้แค่รอบรองชนะเลิศเท่านั้น หลังจบรายการชิงแชมป์อาเซียน ทีมชาติไทยได้เข้าการแข่งขันต่อ ในศึกชิงแชมป์ทวีปเอเชีย เอเชียนคัพ โดยลายวัชคุมทีมอยู่เช่นเดิม นัดแรกทีมชาติไทยเจอกับอินเดีย โดยมีฉัตรชัยบุตรพรหมเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่ง นัดนี้ทีมชาติไทยแพ้อินเดียเละเทะ1-4 จบเกมมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลชาวไทยอย่างมาก หลังจากนั้นสมาคมก็ได้ทำการปลดมิโลวาน ลายวัชทันที โดยให้ผู้ช่วยโค้ชอย่างศิริศักดิ์ยอดญาติไทย ขึ้นมาเป็นโค้ชรักษาการคุมทีมชั่วคราว และคราวนี้ศิวรักษ์ก็ได้รับโอกาสเป็นมือหนึ่ง เขาโชว์ฟอร์มได้ดี และมีส่วนให้ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมได้สำเร็จ ก่อนจะไปแพ้ทีมชาติจีน ตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย ในปี 2019 ทีมชาติไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เมื่ออากิระนิชิโนะเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่น ซึ่งเคยคุมญี่ปุ่นไปฟุตบอลโลกมาแล้ว ได้เข้ามาคุมทัพทีมชาติไทย โดยเตรียมที่จะคุมทีมในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ที่จะแข่งขันนัดแรกในอีก 2 เดือนข้างหน้านี้ อากิระนิชิโนะได้ประกาศรายชื่อนักฟุตบอลในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะต้องเจอกับทีมชาติเวียดนามในนัดแรก และหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของศิวรักษ์เทศสูงเนินอยู่ด้วย แต่คราวนี้เขาต้องแย่งตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งกับเจ้าของตำแหน่งคนเก่าอย่างกวินธรรมสัจจานันท์ และก็มีเซอร์ไพรส์เมื่อนิชิโนะได้เลือกศิวรักษ์ผู้รักษาประตูจากบุรีรัมย์เป็นกัปตันทีม ซึ่งถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งใหญ่ในการรับใช้ทีมชาติไทยของเขา นั่นก็เท่ากับว่านิชิโนะเลือกศิวรักษ์เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมแล้วอย่างแน่นอน ตลอดเวลาที่ศิวรักษ์ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมให้กับทีมชาติไทย และเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่ง เขาทำหน้าที่นี้ได้อย่างดีไม่มีข้อผิดพลาด ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียผ่านไป 5 นัด ทีมชาติไทยมี 8 แต้ม รั้งอยู่อันดับ 3 ของตาราง ตามหลังเวียดนามและมาเลเซีย อันดับ 1 และอันดับ 2 แต่ความหวังยังไม่หมด เหลือการแข่งขันอีกถึง 3 นัด ก็ต้องรอดูว่านัดที่เหลือ กัปตันแชมป์จะนำทีมเก็บแต้มได้อีกเท่าไหร่ และทีมชาติไทยจะสามารถแซงขึ้นไปรั้งจ่าฝูงได้หรือไม่ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ